สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว fidget หรือว่า hand spinner กันนะครับ ต้องขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ทั้งหมด 2 แบบนะครับ แล้วก็มีแบบเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ผมจะแต่งเล่นเละแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็สวยนะครับ แล้วก็มีแบบใหม่นะครับ เป็นแบบสีดำนะครับ นี่ครับหมุนดีมากเลยนะครับ ถูกด้วยนะครับ แต่อันนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ใครซื้อนะครับ ดูครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ เห็นนะ ดับแล้ว หยุดแล้ว ไม่ถึง10 วินะครับ แต่พวกนี้ก็น่าจะได้ประมาณ ไม่เกิน1 นาทีนะครับ แต่ว่าในราคามันก็เหมาะสมแล้วนะครับ นี่เราก็จะมาแนะนำนะครับในแบบว่าอันไหนเหมาะสมการซื้อหรือว่าไม่ซื้อนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นหรือว่ายังเพิ่งรู้จักเห็นคนใน YouTube เขาเล่นกัน คนดังใน YouTube เล่นกันนะครับ อยากจะซื้อมาเล่นบ้าง ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ดีนะครับ แบบ5 แฉก มันมีหลายสีด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ถนัด นี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบฟันเฟืองนะครับ ไอ้แบบที่มันหายากนะครับ มันก็คือแบบฟันเฟืองนะครับ แต่มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ ราคามันจะเป็นแบบห้าแฉกนะครับ คล้ายๆรูปดาวนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าฟันเฟืองดาว5 แฉกหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่ราคาพุ่งไปเป็น 2,000 กว่า เอ้ย เป็นประมาณ 1,200 1,300 นะครับ ถือว่าแพงมากนะครับ ซื้ออันนี้ได้กี่อันอ่ะ โอ้โห นับไม่ถ้วนนะครับ ถ้าคนเพิ่งหัดเล่นนะครับ แนะนำให้ซื้อของถูก เวลาเล่นเบื่อแบบจะได้ไม่ต้องเสียดายเงินนะครับ ปุ๊บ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  เรื่องแสง เรื่องแสง อันนี้นะผมก็จะไปตกแต่งเหมือนใส่กากเพชรแบบอันนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ สำหรับคนที่ติดตามช่องสยามรักกว่านะครับ ทุกคนนะครับ ต้องเคยเล่น hand spinner ใช่ไหม ก็แนะนำนะครับ ถึงคนติดตามผมจะน้อยนะครับ แต่ผมก็ จะพูดว่ายังไงอะ ก็ดีใจนะครับ ที่มีคนดูคลิปผมนะครับ แล้วผมก็ต้องขอลาคลิปไปเท่านี้ครับ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ผมอธิบายผิดไปก็มาด่าผมได้เลยนะครับ หรือว่ามีอะไรที่ผม ควรปรับปรุงแก้ไขอะไรก็เม้นใต้ล่างคลิปนะครับ แต่ถ้าจะเข้ามาด่าเข้ามาแบบด่าเล่นๆหัวๆอย่างนี้ผมว่าอย่าทำเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าด่าเรื่องที่ผมอธิบายคลิป ผิดหรือว่าอะไรไปเนี่ยได้นะครับ ฝากกดติดตามใครผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ ถ้ามี hand spinner มาใหม่ผมจะรีวิว ให้ทุกคนได้ดูนะครับ สวัสดีครับ